สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูแอนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน EP ที่ 11 นะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าเมื่อตอน EP ที่ 10 นั้น ครูแอนได้บอกกับนักเรียนว่า EP ที่ 11 ครูแอนจะมาสอนในหนังสือภาษาพาที นักเรียนเตรียมหนังสือภาษาพาทีไว้หรือยังคะ ถ้าเตรียมไว้แล้ว ครูแอนให้นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีในหน้าที่ 22 นะคะ เจอกันหรือยังเอ่ย ถ้าเจอกันแล้วนะคะ นักเรียนดูนะคะว่าในหนังสือภาษาพาทีนั้น นักเรียนเห็นภาพอะไรบ้าง มีสัตว์ชนิดใดอยู่บ้างนะคะ มี อะไรคะ ช้าง ช้างสองตัว ตัวสีฟ้ามีชื่อว่าอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ตัวสีฟ้าชื่อว่าใบโบก ช้างตัวสีส้มชื่อว่า ใบบัวนะคะ สัตว์ตัวต่อไปที่นักเรียนเห็นก็คือ วัว สัตว์ที่อยู่ข้างๆวัวก็คือ สุนัขนะคะ และสัตว์ที่อยู่ข้างหน้าคืออะไรคะ ไก่นั่นเองนะคะ และนักเรียนเห็นไหมคะว่า มีเด็กอยู่มากมายหลายคนเลย แต่เด็กที่อยู่ข้างๆใบโบกใบบัว นักเรียนจำได้ไหมว่าเด็กคนนี้มีชื่อว่าอะไร เก่งมากค่ะนักเรียน เด็กคนนี้มีชื่อว่าภูผานั่นเอง ผาเราเพิ่งจะเรียนไปในบทที่ 2 นะคะสำหรับวันนี้นั้นครูแอนก็จะสอนในบทที่ 3 ชื่อเรื่องว่าเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเพื่อนกันคืออะไรนะคะ มีเนื้อเรื่องเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะอ่านเนื้อเรื่องกันนั้น เราต้องมาฝึกอ่านคำศัพท์จากในเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะ ในช่วงรู้จักคำนำเรื่องนักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 24 เลยค่ะ เป็นคำศัพท์จากเนื้อเรื่องเพื่อนกันทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านฝึกสะกดคำกันนะคะ โดยให้นักเรียนนิ้วชี้ตามไปด้วยนะคะ ครูแอนจะสะกดให้นักเรียนฟังและนักเรียนสะกดตามครูแอนนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง คือคำว่าอะไรคะ ภาพนี้เป็นภาพของ ไก่ใช่ไหมคะฉะนั้นคำนี้คือคำว่าไก่ เดี๋ยวนักเรียนสะกดตามครูแอนนะคะกอไอไก่ไม้เอกไก่ อีกรอบนะคะกอไอไก่ไม้เอกไก่ คำต่อไปนะคะเป็นภาพ ช้างใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำนี้คือคำว่า เดี๋ยวนักเรียนสะกดตามครูแอนนะคะลออูกอ ลูกชอ อางอช้างไม้โทช้าง ลูกช้าง คำต่อไปนะคะ คือคำว่าชออูชู ทันไหมคะนักเรียน ครูแอนจะไปคำต่อไปแล้วนะคะ คำต่อไปก็คือคำว่า จอ องอ จองไม้โทจ้อง คำต่อไป คือคำว่า รอ องอ รองไม้โท ร้อง ต่อไปนะคะ รอเอียกอเรียก ได้ไหมคะนักเรียน ต่อไป คำต่อไป คือคำว่า พ่อเอือ นอเพื่อนไม้เอก เพื่อน ต่อไป คำว่า ดอเอกอเด็ก ต่อไปนะคะ คำต่อไปกันเลย พอ อา พา คำต่อไปนะคะนักเรียนปอไอ ไป ต่อไปค่ะนักเรียนตออัว ตัว คำต่อไปค่ะ ตอโอโต คำต่อไปนะคะ รอเอา เรา ต่อไปค่ะกอ อะ นอกัน ต่อไปนะคะ ปอ เอ นอเป็น ต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ อ แอ กอแอกไม้ตรีแอก อแอ กอแอกไม้ตรีแอกเป็นแอกแอกนะคะ ได้ไหมคะนักเรียนนี่คือคำทั้งหมดในเนื้อเรื่องเพื่อนกันนะคะ นักเรียนจำกันได้หรือยังคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้เดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะรอบนี้เราจะอ่านกันนะคะโดยไม่สะกดคำแล้ว คำที่หนึ่ง ไก่ นักเรียนออกเสียงตามครูแอนเลยค่ะ ไก่ คำต่อไปค่ะ ลูกช้าง ลูกช้าง คำต่อไปค่ะ ชู ชู คำต่อไปค่ะ จ้อง จ้อง คำต่อไปค่ะ ร้อง ร้อง ต่อแล้วนะคะ เรียก เรียก เพื่อน เพื่อน เด็ก เด็ก พา พา ไป ไป ตัว ตัว โต โต เรา เรา กัน กัน เป็น เป็น แอกแอก แอกแอกพอจะได้ไหมคะนักเรียน ไม่เป็นไรค่ะ ถ้านักเรียนยังคนไหนที่ยังอ่านไม่คล่องนะคะ หลังจากที่เราเรียนจบในวันนี้ไป ให้นักเรียนกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก่อนจะจากกันนักเรียนขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือในช่วง แบบฝึกหลังเรียนนั่นเอง เราจะรู้จักคำนำเรื่องไปแล้ว เราจะต้องทำแบบฝึกหลังเรียนกันค่ะ แบบฝึกหลังเรียนของครูแอนจะทำในหนังสือทักษะภาษานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในหนังสือทักษะภาษาจะทำในหน้าที่เท่าไหร่นะคะ หน้าที่ครูแอนจะให้ทำก็คือหน้าที่ 47 นั่นเองนะคะ ไม่ยาก เปิดหนังสือทักษะภาษาหน้าที่ 7 หรือยังคะ ถ้านักเรียนเปิดเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันเลยค่ะ คำสั่งอ่านคำแล้วลากเส้นไปที่ภาพ คำสั่งนะคะอีกครั้งหนึ่ง อ่านคำแล้วลากเส้นไปที่ภาพ ก็คือให้เราอ่านคำคำเหล่านี้เราได้ฝึกอ่านไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ในรู้จักคำนำเรื่อง ฉะนั้นเพื่อเป็นการทบทวน เขาก็จะให้เราทำแบบฝึกหัดโดยการโยง คำไปหาภาพนั่นเอง ตัวอย่างครูแอนให้ตัวอย่างนักเรียนไปหนึ่งคำนะคะ คำที่ครูแอนจะให้คือคำว่า ชู ชออู ชูนะคะ ภาพไหนที่แสดงถึงคำว่าชู ก็คือ ภาพนี้ค่ะ ช้างกำลังชูงวงอยู่นั่นเองนะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ แบบฝึกหัดหลังเรียนของครูแอน วันนี้ทำแค่ข้อเดียวและหน้าเดียวเท่านั้นนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหลังเรียนที่ครูแอนมอบหมายนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะมาเรียนในเนื้อเรื่องจากเรื่องเพื่อนกันนะคะนักเรียนเตรียมหนังสือภาษาพาทีและทักษะภาษาไว้เช่นเดิมนะคะ อย่างหนึ่ง นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ที่เรียนไปวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน EP 12 นะคะ